สวัสดีครับ วันนี้จะมาวัด จุดที่จะปลูก ต้นโกโก้นะครับ ตอนนี้แดด 4 โมงเย็นเนี่ยร้อนมากเลยครับ นี่แหละครับ พื้นแปลงที่จะทำการปลูกนะครับ ประมาณไร่กว่า แปลงนี้108ต้น นะครับ นี่ครับทีมงานนะครับผม ร้อนเนาะ ตอนนี้เราก็จะหา ไม้นะครับ ร้อน เนี่ยนะครับร้อนมากเลย หาไม้มาวัดก่อน ระยะปลูก4 คูณ 4 เมตร นะครับ4 คูณ 4หาไม้4 เมตรแล้วก็มาวัดแล้วก็ จะได้ เอาหลักมา ปักไว้ จะใช้ท่อนี่ครับไปวัด ท่อยาว4 เมตรนะครับยาว4 เมตร เอาไปวางๆแล้วก็เอาไม้ปักเอา ไม่ต้องวัดอะไรมากมาย เอาแบบง่ายๆครับ4 คูณ 4นี่แหละครับตำแหน่งที่เราจะวัดนะครับ ประมาณนี้เลยแหละ ให้มันห่างจากต้นตัวนั้น4 เมตรก็ถูกแล้วเนาะ ห่างจากกล้วยนะต้นกล้วยนะ ปึ๊บเลย เอาต้นขามก็ได้เอาต้นขามนะเนาะ เผื่อมันโตขึ้นหน่อยเนาะ นี่นะครับนี่วัดไปแล้ว4 เมตร ตำแหน่ง4 เมตร ครับแล้วก็ เราก็จะไปดึงฝั่งนู้นให้มัน ได้ เท่ากันกับ นี่นะครับกับริมนี้ ห่างจากขอบนี้ 1.50 เมตรนะครับ ที่ผมวัดไปแล้วนะครับ 1.50 เมตร
ที่ได้แดดนะเพื่อน
โอเคไม่เป็นไร นี่หลักมันนะครับ
รีบหางออกไปดิ
วัดไปแล้วนะครับโอ้ยโถ่ย <laughs> จากขอบมาเนี่ย1.50 เมตร นะครับ
50ข้างนอกนี่ปลูก มากๆเตี้ยได้อยู่
แล้วก็จะวัดจากนี้ไปนะครับ4 เมตร 4 เมตรไปถึงนู่นเลย นี่เอานี่มาจากนี้นะ วัดเป็นความกว้างเมื่อกี้วัดทางยาวนะ ความกว้างเราได้แล้วครับ6 แถวนะครับ เราก็จะไปดูว่า แนวยาวมันจะได้กี่แถวนะครับ มันจะได้คิดตกเป็นเม็ดได้นะครับ อันนี้เราก็จะปัก
แล้วที่แรกก็ได้เอามาเยี่ยมไข่มดแดงกันมา ไม่ต้องอยู่กับเราก็ได้
อันนี้เราก็จะปักตามแนวยาวครับลงไปนู่นเลยนะครับ ว่าจะได้กี่แถวนะครับ
ฟังพูดฟังพูดฟังพูด
แล้วก็ไปดู
ที่แรกว่าจะเอาไม้ทุกแง่ไข่มดแดงกันมา ให้เนี่ย ต่อสองนิ้วคนโง่
แนวยาวจะได้กี่แถวนะครับ4 คูณ 4นะครับ
มาทางกลาง
ต้องเอาเชือกขึงอีกวะเนี่ย
มองถึงตัวบุญนั่นเป็นนาจากันแล้วนี่กว้าง
ข้างนอกนี่บอ
เดี๋ยวตัวนี้มันสีเดือนไปเองก็ดอก เพราะว่าตัวบุญจับฉากไว้แล้ว แล้ววัดมานี่เขาจะมาเกาะอันนี้เพื่อระดับก็ดีนะตอนนี้ฉันมันสีเอียง เบิ่งคือกันบ่ เบิ่งบ่
มันก็ไม่แน่หรอกมันต้องเอาเชือกมาพัดเลย
ว่ามันว่าแต่เทิงมันสิได้แต่เทิงคุ้มไปแล้ว ถึงเสือกคุ้มไปแล้วแค่เสือกมามันไม่ผิดไป
เหรอ เอา
ตัวนี้เฮ็ดเข้าๆไว้คือดอก อีกวันวัดใหม่มาลงมาเสีย
อันนี้ก็ปลูกได้ตัดต้นนั้นออกเล็กๆออกก็ได้ต้นใหญ่
พักกินน้ำก่อนครับ พักกินน้ำเย็นๆต้นไม้เย็นๆนะครับ
น้ำเย็นๆนั่นแหละน้ำตู้เย็นจากบ้านเอามา
น้ำตู้เย็นจากระบบ โซลาร์เซลล์ นะครับ
ไม่หนาก็ได้กินลูกละปลูกเมื่อปี ก่อนปีใหม่
อ๋อ
ก่อนปีใหม่2 เดือน
มีลูกแล้ว เอาโอเคโอเค อันนี้แถวที่3นะครับ <coughs> ใช้เชือก ตรึงเอาเนี่ยครับมัดเอาเนี่ยโอ้โหตรงดิ่งเลยนะ
ขอปูจะเลิกเลย อย่าดันเชือกมาทุกคน
แดดเริ่มจะ พลังความร้อนน่าจะลดลงแล้ว แถวที่4นะครับ
โอ้ยเอ็น โอ้ขอบคุณกระจัง คนแต่ยางสนยางสิน
ยังกวนมาเตะเสือกกวนนี่
ก็ใกล้จะ เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกแถวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ในล็อกนี้นะครับ เหลืออีกแถวสุดท้ายก็เสร็จครับ เดี๋ยวจะมานับดูว่ามันได้ ล็อกที่มันได้กี่ต้นนะครับ4 คูณ 4แดดก็ ไม่ร้อนแล้วตอนนี้ครับ ตอน4 โมงเนี่ยโอ้โห สุดๆเลยครับ ร้อนมันเหมือนฝนจะตกอะ
บอกกันปลูกเงาะก็ไป
ครับก็วัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเราตัดออกต้น ต้นเป็นต้นเลย
ก็
แหวนต้น8 คูณ 8 คู่กัน
ระยะ กว้างนะครับ
ใครได้ใหญ่หวานตัดที่ได้ตัวไหนที่ได้ตัวไหนที่ได้
ได้ 6 แถวนะครับ
เราไปเรามาสูง
นี่นะครับระยะกว้างได้6แถว ระยะยาวเนี่ยได้15แถวนะครับ15ต้นนะครับ15คูณ
เหลือสองเหลือสามก็คือเฮ็ดคือกันเนี่ยนะ
15คูณ6
เหลือไกลรักกับไกลคือกัน
ก็คือ90ต้นนะครับ
เฮ็ดติดหลักก็เฮ็ดคือกัน
ไล่กว่า
มันเฮ็ดติดหลักก็เฮ็ดคือกันบ่
นะครับตัวนี้ไล่กว่า
พอมันขึ้นนั่นนะอันสามทางที่ขึ้นมองรักมองไฟอยู่สามทางที่ตั้งหัวน้ำจะพุทธลมพอดี
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วัด การปลูก ไอ้โกโก้นะครับ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือกว้าง ระยะ กว้างนะครับ ระยะกว้างนี่ได้6แถวนะครับ เนี่ยระยะกว้างนี่นะ
หลายเติบแล้วก็ล่ะ
แนวยาว ก็ได้15ต้นนะครับ
สามต้น กล้วยไว้จากบ้านยายก็ที่ท่วมหัวเลยนี่
ก็ล็อกนี้อยู่ที่90กว่าต้นนะครับ
ออกนอแล้วปัวต้นนี่
ต้นคุณเนี่ย
ยังเลย
ประมาณไร่กว่าเนาะ
รอรับ
โอเค ประมาณไร่กว่านะครับ
เออขนาดค่ะอยู่ พ่อบอกม่วงกำลังแตกยอดอยู่จังใช่ ไก่ก็ว่างามเต็มเนี่ย
แนวกว้างนะครับ ได้6ต้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
เป็นหลักเป็นหลักให้มัน
มาติดตามคลิปต่อไปก็คือ การ วางระบบ น้ำให้กับต้นโกโก้นะครับ ในคลิปต่อไปก็ อย่าลืมนะครับ มาติดตามทางช่องนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
แม่นแหละเนาะเขาก็ไปอันนี้เขาก็ยากเลย